จากโจทย์นะคะป้าจู้ขายขนมครกในวันที่สามมกราคมในวันแรกขายได้กำไรหนึ่งร้อยบาทและวันต่อๆไปจะขายได้กำไรเพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าวันละสิบบาททุกวันข้อใดต่อไปนี้เป็นวันที่ของเดือนมกราคมที่ป้าจู้ขายได้กำไรเฉพาะวันนั้นสามร้อยสี่สิบบาทนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ เอ่อวิธีทำค่ะ เราจะใช้สูตรของลำดับเลขคณิตนะคะ ก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบหนึ่งวงเล็บ d นะคะ ค่ะ วันแรกนะคะที่ ป้าจู้ขายได้นะคะ มาเขียนก่อนนะคะเดี๋ยวลืม วันแรกหนึ่งร้อยบาทค่ะ จากโจทย์เลยนะคะได้กำไรหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เพิ่มไป เพิ่มไปนะคะสิบบาทนะคะทุกวันนะคะก็จะเป็น นี่คือวันที่สามนะคะ เพิ่มไปวันละสิบบาท อันนี้วันที่ สี่นะคะ อันนี้ก็เป็นร้อยยี่สิบเป็นวันที่ห้าอันนี้เป็นร้อยสามสิบวันที่หกนะคะเป็นแบบนี้ไปนะคะจนถึง สามร้อยสี่สิบ นะคะเราไม่รู้ทีนะคะว่ามันคือวันอะไร ค่ะ จริงจริงๆนะคะเราต้องใช้พจน์ที่หนึ่งนะคะแต่เราไม่ได้เริ่มจากพจน์ที่หนึ่งเราเริ่มจากพจน์ที่สามนะคะ ก็คือวันที่สามนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะให้ A นะคะเราจะไม่ใช้ เอ หนึ่ง เพราะว่าเราไม่มี เอ หนึ่ง นะคะเราก็จะเป็น เอ สาม ตรงนี้ก็จะเป็น เอ สี่ ตรงนี้เป็น เอ ห้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ หก ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราไม่รู้นะคะเราก็เป็น เอ เอ็น ไงคะ อยากรู้ว่า A ห้อยด้วยเลขอะไรนะคะเราก็ต้องไปหาค่า n นะคะ ค่ะ มาเริ่มหากันเลยนะคะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ สาม บวก n ลบสาม นะคะเท่าแล้วก็วงเล็บแล้วก็ใส่ d ด้วยนะคะ เอ เอ็น นะคะเราตรงนี้คือเป็นสามร้อยสี่สิบใช่ไหมคะเราก็เอามาแทนเลยค่ะเป็นสามร้อยสี่สิบ เท่ากับ เอ สาม ที่เราเพิ่งเขียนไปนะคะตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยเราก็ใส่ไปเลยค่ะ บวกค่ะ n ลบสามวงเล็บ d ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสิบบาทไงคะที่เพิ่มทุกๆวัน ค่ะ ย้าย หนึ่งร้อยไปลบสามร้อยสี่สิบนะคะ ย้ายไปลบกันนะคะ ก็จะได้สองร้อยสี่สิบ เท่ากับ เหลือวงเล็บนะคะ วงเล็บ เอ่อ อุ๊ย ลืมใส่ ลืมไม่ได้นะคะ เหลือวงเล็บอันนี้ สองวงนะคะ ค่ะ แล้วก็ ย้ายสิบนะคะ ไปหารสองร้อยสี่สิบค่ะ มาหารกันนะคะ ก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ เท่ากับ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ n ลบสาม นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ เราก็ต้องหาค่าที่ เอ่อ ลบกับสาม แล้วได้ยี่สิบสี่นะคะ เราก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะ n เท่ากับยี่สิบเจ็ดไงคะ ตอบนะคะ ตอบ ป้าจุ ขาย ได้ กำไร สามร้อยสี่สิบ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเดือน มกราคมค่ะ ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะ